สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำ spoil ด่านแตรนะครับ ที่จะมาในวันพรุ่งนี้ก็คือด่านThe Cry of Honor นะครับ ส่วนด่านนี้เนี่ย key สำคัญเนี่ยในการปราบเนี่ยก็คือเอาตัวที่ตีแรงๆไปนะครับ ก็เพราะว่าด่านสุดท้ายเนี่ยไอ้ตรงตัวแต่นะครับ เราจะเจอกับโล่ 25% ซึ่งมันจะตี 999 นะครับ ตรงนี้เนี่ยด่านแรกนะครับ เราจะเจอกับ พวก รูปปั้นนะครับรูปปั้นเนี่ยเป็นด่านแรกที่สำหรับเก็บ skill เลยนะครับ ซึ่งเลือดมันเนี่ยก็จะมีประมาณแค่ 80,000 เอง เราก็ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ตีเบาๆ ส่วนด่านที่2เนี่ยเราจะเจอกับโดมอนนะครับร่างแรก ซึ่งไซย่าเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเป็นไซย่าที่แบบ ตีแรงตามที่แบบเลือดที่น้อยลงนะครับ เป็นไซย่าตามที่แบบ ยิ่งตีมาก turn เท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งตีแรงขึ้น คือพูดง่ายๆคือตีแรงขึ้นทุก turn นะครับ turn ละ2เท่า ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ซึ่งมันจะตีเริ่มแรกที่ 2,125 นะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆ จริงๆด่านนี้เนี่ยพอจะเก็บ skill ได้ประมาณสัก 3-4 turn เลยนะครับ ก็เก็บแบบสบายๆนะครับ หมุนได้เรื่อยๆ คือด่านมันไม่ยากมากนะครับ คือด่าน 1 2 3 เนี่ยเหมาะสำหรับเก็บ skill ของทีมบุกเลยนะครับ ต่อมาด่านที่3เนี่ย ด่านที่3เราเจอกับลูน่ากับลีโอนะครับ เลโอ ไม่ใช่ลีโอ <laughs> นั่นมันเบียร์ละ โอเคเนี่ยลูน่ากับเลโอนะครับ ก็จะประมาณเลือดประมาณ 400,000 430,000 420,000 นะครับ ตีก็ประมาณ 6,200 ก็วิธีก็คือถ้าเกิดจะเก็บ skill นะครับ คือตีทีละตัวให้ตายแล้วปล่อยให้มันเกิด แต่ว่าผมเผลอตีตายละ ด่านที่4เนี่ยผมก็ใช้ skill เลย เพราะว่าเลือดของ carry เนี่ยประมาณ 1,000,000 นะครับ ซึ่งมี skill โล่สะท้อน 15% พลังโจมตีมันก็ 12,000 เอ้ย 1215 นะครับ cooldown 3 เราก็ ตีมันเลยนะครับ เราไม่ต้องเกรงใจตีไปเลย โอเค ครับ เราพยายามตีให้แรงๆนะครับ มี skill อะไรก็เทใส่มันให้หมด เพราะว่าเลือดมัน 1 ล้าน ถ้าเกิดโดนสะท้อนทีเดียวเนี่ยก็คือตายเลย ด่านที่5นะครับ เป็นด่านเก็บ skill เหมือนกัน คือเป็นด่านโล่ Enchant Rune นะครับ เลือดประมาณ 340,000 นะครับ ตีก็ 5,438 เราก็พยายามแตก Enchant Rune ฆ่ามันทีละตัวนะครับ ก็ฆ่าไปเรื่อยๆฮะ ผมก็ด่านนี้สำหรับผมก็คือเป็นด่านเก็บ skill ด่านหนึ่งนะครับ ผมก็ขอข้ามไปแล้วกัน ก็คือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช็อตที่แบบจัดการตัวสุดท้ายพอดี นะครับ ด่าน6นะครับ ด่าน6นี่เราเจอกับซุสนะครับ ซุสเนี่ยจะมี มันจะมา cooldown 4นะครับ เลือดก็1,800,000 skill ก็คือตีตาย 100% ไม่มีอะไรกันได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะใช้โล่ เอ๊ะ โล่แมงมุม ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะสามารถใช้ได้ไหม แต่ว่าก็พยายามตีให้ตายไปเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก สำหรับทีมเกานะครับ ด่านนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็น่าจะคือทีมเกาสมัยนี้ก็อาจจะใช้แบบ ใช้ S นะครับ S ที่มันเป็นตัววันฮาโลวีนนะครับ จัดการ น่าจะไม่ยากนะครับสำหรับซุสนะครับ เลือดแค่1,800,000 S ทำได้อยู่แล้วครับ ต่อมาครับด่าน7นะครับ ผมใช้ตัวที่เป็น key ของผมเลยก็คือURD นะครับ หรือเรียกว่าอุนใช่ปะ <laughs> เอิร์ธเรียกว่าเอิร์ธ เรียกว่าเอิร์ธนะครับ ผมก็แช่มันไป แล้วก็ตีคือเลือดมันน้อยมากนะครับ 18,000 18,000 เอง แล้วก็เราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ แช่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ หมุนโง่ๆยังได้เลยครับ ปึ๊บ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 เนี่ยครับ คือเลือดมันน้อยมากสำหรับทีมตีแรงๆอยู่แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาครับเรื่องเนี้ย เรื่องสำหรับตีให้แบบแรงๆอะไรพวกนี้ฮะ โอเค เนี่ยครับ ก็ ตีไปตีไปเรื่อยๆ จริงๆ แตกไม่กี่คอมก็ได้ครับ เลือด 18,000 นี่ถือว่าน้อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีพวกตัวยิงนะครับ เช่น พี่ปูนะครับ หรือไม่ก็ถังแก๊สก็ได้ ยิงทีเดียวรับรองดับแน่นอนครับ ปึ๊บ โอเค ใช้เฮดิสเลย ครับ ก็ด่านนี้เนี่ยก็ไม่ยากมากนะครับ คือทั้งทีมเกาทั้งทีมบุกนะครับ แมทเฮดก็ถือว่า เอาด่านนี้มาเพื่อแบบแจกของโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ